สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่องบอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆนะครับผม นะครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆ FC จากประเทศเพื่อนบ้านเราด้วยนะครับ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ ขอบคุณทุกออเดอร์นะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับ มาชมพระเครื่องรายการละ50 บาทนะครับผม รายการละ50 บาทครับ ปิดครบ200 บาท นะครับ ส่งฟรีนะครับ200 บาทได้4องค์ส่งฟรี อยากได้รายการไหนแถมอะไรก็ค่อยคุยกันหลังไมค์นะครับพี่ครับ นะครับ ไม่มีปัญหาครับพี่ครับ คุยง่ายๆครับคำเดียวจบนะครับ อยากได้รายการไหนก็ นะครับเลือกเลยนะครับ ผมชอบตามสบายใจเลยนะครับ รายการแรกเป็นพระผงหลวงพ่อแพรนะครับ มารายการก็ไม่มีลูกค้าปิดนะผมก็เก็บไว้ให้เอาไว้แถมนะครับพี่เอาไว้แถม นะครับผมเชื่อว่าบางรายการนี้น่าเก็บเป็นพระที่น่าเก็บ นะครับ อาจจะไม่ได้แพงหรอกแต่ว่าแถมผมว่านี่อย่างนี้ก็น่าแถมนะหลวงพ่อแพร เนี่ยเป็นเนื้อ เหลืองๆ ก็มีซองอย่างนี้ให้ด้วยนะอย่างเงี้ยนะครับ ก็แถมให้ได้นะบางที ลูกค้าปิดผ้าหลักเราก็แถมอย่างนี้ไปให้ด้วยผมว่า ก็ดีอ่ะน่าเก็บ50 บาท รายการที่2ก็หลวงพ่อแพร ไม่ได้กำไรอะไรหรอกพี่ๆบางที นะครับ ผมก็ทำเป็นพระหลักบ้างพระย่อยบ้างสลับกันไป นะครับแต่ถ้าพระหลักผมอย่างนั้นนะผมได้กำไรครับพี่ อย่างผมแบ่งหลวงพ่อเกษมหลวงพ่อสุดอะไรเงี้ยอย่างนั้นผมได้กำไรนะพี่องค์หนึ่งก็200-300 200แล้วแต่ นะครับแต่ทั่วไปที่แบบเอาไวๆอ่ะบางทีลูกค้าต่อไง ผมเปิดสักกำไรสัก200-300ลูกค้าต่อมาจบแค่100เดียวผมก็แบ่งแล้ว จบกำไร100ผมก็แบ่งแล้วครับมันเป็นเรื่องปกติของการต่อราคาพระ นะครับอ่ะอันนี้เป็นหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลัก มีซองให้ ซองนี้เขาจะมีทั้งหมด2องค์นะครับหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลัก50 บาทพี่ๆได้2องค์นะได้2องค์นะครับ เนี่ย2องค์ไปเลยหลวงพ่อเกศวัดเกาะหลักสมเด็จ หลังยัน กำไรสมมุติว่าเราเอามากำไรองค์หนึ่ง5 บาท10 บาทนะครับบางทีแล้วก็ มีลูกค้าเขา บางคนเอาไปออกต่อไงพี่ๆนะครับบางคนเราซื้อไปใช้ นะครับผมเราต้อง เข้าใจหลายๆท่านนะครับ หลายๆมุมอันนี้เป็นหลวงพ่อคูณ ปีไหนเนาะนี่ รุ่นอะไรมาเดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับแป๊บนึง คูณทองเหรอ คูณทอง อันนี้เป็นหลวงพ่อโสธรหน้ากากทอง อย่างนี้เดี๋ยวผมเอาซองมาใส่เก็บไว้ บางทีถ้าไม่มีใครปิดเก็บไว้ให้แถมให้ลูกค้า นะครับเพราะว่าส่วนตัวผมชอบนะครับพระเขาคลาสสิก รายการต่อไปนะครับอันนี้เป็น พระน้ำมันผงน้ำมันนะครับหลวงพ่อขาว เนื้อหนึบมาก นี่ครับ หลวงพ่อขาว อันนี้หลวงปู่สวง เทวดาเดินดินหลวงปู่สวงนะครับ หลังยัน หลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้เขาเรียกสมเด็จอะไรไม่รู้นะเนี่ย เป็นหลังเสด็จพ่อร.5ด้วย50 บาทนะครับพี่50 บาทนะครับ สนใจรายการไหน50 บาทหมดเลย นะครับ ปิดสัก4เหรียญแล้วกันเดี๋ยวน้องส่งให้ฟรีนะครับ200 บาท นะครับส่งให้ฟรี แบ่งๆกันครับ รายการต่อไปนะครับอันนี้เป็นแม่นางกวัก อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จวัดปากน้ำ50 บาทเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่ใช่ ทางที่เราถนัดสักเท่าไหร่ก็ลองดูกันนะครับพี่ๆชอบค่อยปิดนะครับ รายการต่อไปนะครับหลวงพ่อคูณ ผมไม่ลงกล้องดีกว่า ซูมออกน่าจะชัดกว่าบางทีแสงมันตัด ปี37เนาะซูมเอาดีกว่าง่ายๆนี่รวยไม่เลิกรวยไม่เลิกนี่ครับพี่ โอ้อันนี้สวยจัง วัดเขาสุกิมอันนี้น่าจะเป็นพระมหาสมชายนะครับ วัดเขาสุกิมโอ้เหรียญนี้สวยมากผิวไฟ รายการต่อไปนะครับหลวงพ่อคูณ ปี37หลวงพ่อเกต วัดพิกุลทองโอ้โหอย่างนี้ ลุงเลย พ่อคูณพ่อคูณนี่ ไม่ต้องลงกล้องก็ได้ครับ ลุงสวยมากตรงนี้2537นะครับองค์นี้สวยมากนะ ลุงแบบนี่เลย บางทีกล้องไม่โฟกัสวันนี้ผมก็ไม่ได้ลงขอบตัดอะไรให้ลูกค้าดู เราค่อยถ่ายรูปหลังไมค์ก็ได้เนาะ หลวงพ่อทวดนะครับนี่ครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อคูณปีไหนเอ่ย ปี38อันนี้เป็นเหรียญกลมนะครับหลวงพ่อคูณเหมือนกันนะครับ ปี37คูณพันล้าน อันนี้เป็นเหรียญรูปไข่ปี34หลวงพ่อเพ นี่ครับหลวงพ่อแพวัดพิกุลทอง50 บาททั้งหมดนะครับ พระประจำวันศุกร์ ปางลำพึง อันนี้ก็จะเป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับเป็นเหรียญแม่แตง นี่ครับ ปี 2545 50 บาท เป็นโอ้โหเหรียญนี้สวยมากในหลวงร9อ่ะเหรียญสุดท้ายแล้ว หลวงพ่อเหลือวัดสร้อยทองแท่นนี่ครับ เป็นเหรียญดีที่น่าเก็บนะครับพระนี้ปีน่าจะประมาณปี4กว่า ปี48พ่อเหลือวัดสร้อยทองนะครับผิวทองแดงผิวไฟ สุดท้ายอยากได้รายการไหนนะครับ สอบถามหลังไมค์ได้นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวจบ EP นี้เดี๋ยวทำมาเจอกันเป็นพระหลักนะครับผม ก็ในส่วนนี้ก็เป็นผ้าแถมก็ได้นะครับปิดผ้าหลักแถมผ้าย่อยไป นะครับ EP นี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากกับการรับชมนะครับการติดตามนะครับทุกออเดอร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ